ถ้าพูดกันถึงศึกสงครามที่สองฝ่ายเอาอาวุธระยะประชิดมาฟาดฟันและห้ามหันกันจนมีผู้สูญเสียจำนวนมากเนี่ยหลายคนอาจจะคิดนะครับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ในการรบสมัยโบราณเท่านั้นแต่ถ้าผมบอกทุกคนว่าในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี้เนี่ยได้เคยมีการดวลวิทยายุทธกันระหว่างกองทัพจีนกับกองทัพอินเดียต่างฝ่ายต่างพาพวกกันมานับร้อยนะครับผมแล้วก็ตะลุมบอลกันจนมีคนเสียชีวิตคนตายเนี่ยเป็นสิบสิบเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรานะครับผมในวันนี้เนี่ยผมจะเอาเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสู้นะครับของกองทัพอินเดียและกองทัพจีนที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในการต่อสู้ที่แปลกมากที่เกิดขึ้นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ยุคนี้ถ้าเกิดพูดกันถึงศึกสงครามที่มีผู้สูญเสียหลักสิบเนี่ยมันก็น่าจะเป็นการต่อสู้ที่มีการใช้อาวุธทันสมัยถูกไหมอาวุธปืนยานเกราะจรวดต่างๆแต่ในเหตุการณ์ที่ผมจะเอามาเล่าในวันนี้เนี่ยมันมีเพียงแค่ไม้มีดดาบกระบองและโล่เท่านั้นก่อนที่เราจะมาพูดกันถึงการปะทะกันครั้งนี้เนี่ยนะครับผมเราต้องเล่าภูมิหลังก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างจีนและอินเดียถ้าพูดกันถึงในแง่ของเวทีโลกเนี่ยนะครับผมจีนกับอินเดียเนี่ยก็ต่างนะครับผมเป็นยักษ์ใหญ่แห่งเอเชียที่ก็มองอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยว่าเป็นภัยคุกคามอันดับต้นๆในภูมิภาคและก็มีข้อขัดแย้งนะครับผมเรื่องพรมแดนที่ทับซ้อนกันอยู่แถวๆพื้นที่เทือกเขาหิมาลัยแต่ในอีกมุมนึงเนี่ยนะครับผมพวกเขาก็มีการร่วมมือกันทางเศรษฐกิจหลายอย่างอยู่เช่นเดียวกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการรวมกลุ่ม บริกส์ หรือการรวมกลุ่มของประชาคม Shanghai Cooperation Organization หรือว่า เอส ซี โอ ก็เรียกได้ว่าเป็นประเทศที่ยังพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันแต่ก็ยังระแวงกันอยู่นั่นเองทีนี้เนี่ยเราจะมาโฟกัสกันที่เรื่องราวของความขัดแย้งระหว่างพรมแดนทับซ้อนของอินเดียและจีนอินเดียกับจีนเนี่ยนะครับผมมีพรมแดนที่ทับซ้อนกันอยู่ตรงพื้นที่ในละแวกที่มีชื่อว่าเขตลาดักซึ่งเขตตรงนี้เนี่ยนอกจากนะครับผมทางอินเดียกับจีนจะเข้ามาทะเลาะเพื่อแย่งกันแล้วเนี่ยยังมีปากีสถานอีกประเทศหนึ่งแต่เหตุการณ์การตะลุมบอลกันเนี่ยมันเกิดขึ้นในชายแดนของอินเดียและจีนตามแนวที่มีชื่อเรียกว่า แอล เอ ซี หรือว่า Line of Actual Control ก็คือเป็นชายแดนตามพฤตินัยถึงแม้ว่าแผนที่เนี่ยจะมีการนะครับผมปะเส้นชายแดนไว้อยู่ตรงนี้แต่ แอล เอ ซี หรือว่า Line of Actual Control เนี่ยมันอาจจะมีการล้ำเส้นหรือว่าถอยออกไปตามจุดที่มีกำลังทหารของประเทศนั้นๆเฝ้าอยู่ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นปกติมากบนโลกใบนี้เลยที่จะเกิดเหตุการณ์ border dispute ขึ้นหรือว่าการเกิดพื้นที่ทับซ้อนของประเทศต่างๆอย่างในช่วงที่ไทยเราเองเนี่ยก็มีเรื่องของพรมแดนที่ทับซ้อนกับประเทศกัมพูชาถูกไหมซึ่งต่างฝ่ายเนี่ยก็จะเอาหลักฐานของตัวเองเนี่ยนะครับที่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกแผนที่โบราณนะครับผมหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเอาขึ้นมาเพื่อสู้กันในชั้นศาลโลกซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของเวทีโลกนะแต่ว่าถ้าเกิดเราเนี่ยนะครับผมซูมเข้าไปที่เส้นชายแดนนั้นๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของกำลังพลของสองฝั่งแล้วนะครับว่าจะยึดพื้นที่ตรงไหนได้จึงเป็นเรื่องปกติมากเลยที่กำลังพลฝั่ง A เนี่ยเดินลาดตระเวนนะครับผมล้ำเข้ามาในพื้นที่เขตฝั่ง B ทั้งๆที่กำลังพลฝั่ง A เนี่ยก็ยังนึกว่าอยู่ในพื้นที่ตัวเองอยู่จนกำลังพลฝั่ง B เห็นเนี่ยก็เฮ้ยมึงลุกมาในเขตกูก็ทำการยิงกันต่อสู้กันขึ้นซึ่งการกระทบกระทั่งกันเล็กๆน้อยๆแบบนี้เนี่ยอาจจะมีผู้สูญเสียหรือไม่เนี่ยเราจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าเป็นการ skirmish นะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าการ skirmish กันระหว่างจีนและอินเดียเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่นานมานี้เองนะครับผมตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ คือจริงๆเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องชายแดนกันมานานแล้วนะครับผมแต่เรื่องราวมันเพิ่งมาร้อนระอุในปี สองพันยี่สิบ นี้เองและเรียกได้ว่ายังไม่จบนะครับผมเพราะก็ได้มีการเผชิญหน้ากระทบกระทั่งกันอยู่เรื่อยๆจนถึงปัจจุบันโดยที่สามจุดหลักๆที่กองกำลังของสองประเทศนี้เนี่ยกระทบกระทั่งกันเนี่ยนะครับมันคือพื้นที่เขตกาวานวัลเล่โซนทะเลสาบหมึงดงโฉและทะเลสาบผานกงโฉนะครับที่เป็นจุดที่ทั้งสองฝ่ายนี้เนี่ยตะลุมบอลและฟาดฟันกันด้วยอาวุธระยะประชิดต่างๆจนมีคนตายเนี่ยหลายสิบคนเลยทีเดียวซึ่งเรียกได้ว่าเหตุการณ์ที่มีคนตายมากที่สุดเนี่ยนะครับผมมันจะเป็นเหตุการณ์การปะทะกันที่เขตกาวานวัลเล่ที่เรียกได้ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีผู้สูญเสียชีวิตกันเกือบเกือบหกสิบคนบาดเจ็บอีกเป็นร้อยเลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะมาพูดกันถึงการปะทะกันที่เขตกาวานวัลเล่เนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะเกิดคำถามขึ้นมาในใจกันนะครับว่าเอ๊ะแล้วทำไมเนี่ยเขาถึงปะทะกันไม่ใช้ปืนล่ะขนาดชายแดนประเทศอื่นๆถ้าเขายิงกันมีเรื่องกันเนี่ยเขายังใช้ปืนยิงสู้กันเลยแล้วทำไมจีนกับอินเดียเนี่ยพวกเขาถึงใช้อาวุธระยะประชิดฟาดฟันกันล่ะทั้งสองประเทศนี้เนี่ยนะครับผมมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันที่เรียกได้ว่าเฉพาะประเทศมหาอำนาจทางทหารเท่านั้นที่จะมีได้นั่นคือนิวเคลียร์นั่นเองนะครับอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยเป็นอาวุธที่ร้ายแรงมากเลยถูกไหมและทุกประเทศที่มีนิวเคลียร์เนี่ยส่วนมากเนี่ยก็มีไว้เพื่อป้องกันนะครับผมการโจมตีที่จะเกิดขึ้นว่าถ้าแบบเฮ้ยมึงโจมตีกูด้วยอาวุธอะไรก็ตามเนี่ยกูมีนิวเคลียร์นะกูสามารถสวนมึงได้เลยนะเพราะถือว่าประกาศสงครามกันแล้วแต่มันก็เป็นทางเลือกสุดท้ายถูกไหมครับแต่ถึงแม้ว่านิวเคลียร์จะเป็นทางเลือกสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีโอกาสถูกใช้เสมอไปมันอาจจะถูกยกระดับจากการกระทบกระทั่งเพียงแค่การยิงกันเล็กๆน้อยๆตรงชายแดนกลายมาเป็นสงครามขนาดใหญ่จนถึงต้องใช้นิวเคลียร์เลยก็เป็นได้โดยเฉพาะถ้าคู่ชกเนี่ยเป็น major power อย่างทั้งอินเดียและจีนเนี่ยเพื่อกันการเสี่ยงนะครับผมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เนี่ยจีนและอินเดียเนี่ยได้มีข้อตกลงกันอย่างหนึ่งว่าเออเนี่ยก็รู้นะว่ามีปัญหาที่ชายแดนระหว่างเราการลุกล้ำเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเกิดมีการปะทะกันมีการกระทบกระทั่งกันพวกเราไม่ใช้อาวุธปืนกันดีไหมเพราะการสงครามมันยกระดับไปเพราะทั้งคุณทั้งผมเนี่ยมีนิวเคลียร์กันทั้งคู่ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ได้อยากนะครับผมจะยกระดับให้กลายเป็นสงครามสเกลใหญ่ขนาดนั้นก็เลยตกลงกันนะครับว่าในรัศมีสองกิโลของ แอล เอ ซี เนี่ยหรือว่า Line of Actual Control ปืนเนี่ยอนุญาตนะครับผมให้พกพากันได้แต่ว่าไม่ให้ใช้หากเกิดการกระทบกระทั่งกันซึ่งทั้งจีนและอินเดียก็เห็นด้วยในข้อตกลงนี้กองกำลังของทั้งสองประเทศในละแวกนั้นเนี่ยเลยมีการพกพาอาวุธระยะประชิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นไม้กระบองนะครับผมโล่ปราบจลาจลไปจนถึงอาวุธที่ร้ายแรงถึงขนาดทำให้เสียชีวิตได้เลยยกตัวอย่างเช่นท่อนเหล็กที่ติดตะปู อาวุธของมีคมนะครับผมอย่างพวกมีดดาบหรือแม้กระทั่งอาวุธที่คล้ายๆง้าวเนี่ยยังมีเลยซึ่งมันก็ไม่น่าแปลกเลยถ้าเกิดสองกองกำลังนี้เนี่ยปะทะกันจำนวนร้อยๆคนถ้ามีอาวุธเป็นของมีคมแบบนี้เนี่ยจะมีคนตายเป็นสิบเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ต่างอะไรจากการต่อสู้กันในยุคกลางในยุคโบราณเลยถูกไหมครับทีนี้เราจะมาพูดถึงเหตุการณ์นะครับผมที่เกิดขึ้นในกาวานวัลเล่ที่มีผู้สูญเสียกว่าครึ่งร้อยคนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมมันรุนแรงขนาดนั้นทั้งที่การกระทบกระทั่งกันครั้งอื่นๆเนี่ยมีผู้สูญเสียน้อยกว่ากันเป็นสิบเท่าต้องบอกเลยนะครับว่าข้อมูลที่แท้จริงเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหลังจบเหตุการณ์เนี่ยต่างฝ่ายก็ต่างมาบอกว่าอีกฝั่งเนี่ยเป็นคนเปิดก่อนเราไม่ได้เปิดก่อนนะจีนเนี่ยก็บอกว่าทางอินเดียเนี่ยเป็นคนล้ำข้ามแม่น้ำไปตีหัวทหารจีนก่อนแต่ทางอินเดียเนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจีนเนี่ยแหละที่เป็นคนรุมทหารอินเดียเพราะตอนนั้นเนี่ยทหารอินเดียเนี่ยกำลังลาดตระเวนกันอยู่แล้วอยู่ดีๆทหารจีนที่มีจำนวนมากกว่าเนี่ยก็เอาหินเนี่ยมาลุมปาใส่แล้วก็เข้ามาลุมทำร้ายแต่สิ่งที่เรารู้ได้แน่ๆคือเนี่ยนะครับเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นที่จุดลาดตระเวนที่สิบสี่ของทางกองทัพอินเดียในวันที่สิบห้ามิถุนายนปีสองพันยี่สิบตอนแรกเนี่ยนะครับผมทหารอินเดียและทหารจีนที่ปะทะกันในกลุ่มแรกเนี่ยแต่ละฝั่งเนี่ยมีจำนวนไม่เท่าไหร่เองเพราะว่าต่างฝ่ายเนี่ยก็เป็นหน่วยลาดตระเวนทั้งคู่แต่เมื่อเกิดการกระทบกระทั่งกันเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็นะครับผมเรียกกำลังเสริมมาเพิ่มกันนะครับผมเป็นร้อยๆทางอินเดียเนี่ยก็บอกว่าจีนเรียกมาเยอะกว่าทางจีนก็บอกว่าอินเดียเนี่ยเรียกมาหลายร้อยคนเยอะกว่าตัวเองมากๆแล้วก็ได้ทำการสู้กันเป็นเวลากว่าหกชั่วโมงนะครับผมตั้งแต่ช่วงเย็นๆจนฟ้ามืดไม่เห็นอะไรแล้วพวกเขายังตีกันอยู่เลยซึ่งก็เรียกได้ว่าเหตุการณ์เนี่ยนะครับผมจบลงด้วยการที่ผู้บัญชาการระดับสูงของทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับผมยศพลตรีมาเจอกันแล้วก็มาไกล่เกลี่ยทำให้เหตุการณ์เนี่ยถึงสงบลงได้ทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ได้มีการจับเฉลยนะครับผมแล้วก็ปล่อยตัวคืนกันไปในวันรุ่งขึ้นโดยที่หลังจบเหตุการณ์ก็ได้มีการคำนวณดูผู้สูญเสียกันซึ่งในตอนแรกก็ไม่ได้ประกาศนะครับผมว่ามีผู้สูญเสียเท่าไหร่จนในภายหลังเนี่ยนะครับผมก็ได้มีการร่วงรู้ว่ามีผู้สูญเสียทั้งหมดเนี่ยเกือบเกือบสี่สิบคนนะทางฝั่งของจีนส่วนทางฝั่งของอินเดียเนี่ยมีผู้สูญเสียที่เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยยี่สิบคนแล้วก็บาดเจ็บอีกประมาณเจ็ดสิบกว่าคนนะครับผมก็เรียกได้ว่าสูญเสียไล่เลี่ยกันเลยซึ่งประชาชนของทั้งสองประเทศเนี่ยนะครับผมก็โกรธแค้นกันเป็นอย่างมากเลยบอกโอ้โหมีการแบบออกมาด่ากันนะครับผมมีการออกมาเชียร์ฝั่งตัวเองซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นชนวนอย่างหนึ่งที่ทำให้ชายแดนระหว่างอินเดียและจีนตรงนั้นเนี่ยเกิดความร้อนแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและยังไม่ได้ถูกดับเลยนะครับทุกวันนี้เนี่ยก็ยังมีการเฝ้าระวังกันอยู่อย่างต่อเนื่องแต่การกระทบกระทั่งล่าสุดเนี่ยนะครับผมก็เกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบมกราคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดในปีที่แล้วแต่การตีกันครั้งนี้เนี่ยนะครับผมมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเองเพียง สิบถึงยี่สิบ คนแต่ไม่มีผู้สูญเสียก็เรียกได้เป็นเรื่องราวที่แปลกมากๆเลยนะครับผมที่เราได้เห็นทหารในยุคสมัยใหม่เนี่ยไม่ได้จับปืนนะครับผมขึ้นมาต่อสู้กันแต่จับอาวุธยุคหินจับอาวุธยุคโบราณบางคนก็ใช้หินเลยนะครับผมบางคนก็ใช้กระบองท่อนไม้ต่างๆนานาที่หาได้มาฟาดฟันกันอย่างป่าเถื่อนแสดงให้เห็นเลยนะครับผมว่ามนุษย์เนี่ยยังไงก็หนีไม่พ้นความรุนแรงยังไงก็หนีไม่พ้นเรื่องของการกระทบกระทั่งกันไม่ว่าเทคโนโลยีเราจะล้ำสมัยไปแค่ไหนก็ตามก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมวันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องราวหนึ่งเลยหากข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับผมบายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ